หอดูดาวที่ชื่อว่า วีราซี RubinObservatory เป็นชื่อหอดูดาวที่ตั้งเพื่อเป็นเกียรติแก่ วีรา รูบิน นักดาราศาสตร์หญิงผู้ค้นพบหลักฐานสำคัญของสสารมืดหรือ Dark Matter ซึ่งเปลี่ยนความเข้าใจของมนุษย์ต่อเอกภพไปตลอดกาล วีราซี RubinObservatory ถูกออกแบบมาให้เป็นเครื่องจักรแห่งการค้นพบ และแม้ยังไม่เริ่มการสำรวจหลักอย่างเป็นทางการ แต่ก็ได้สร้างสถิติใหม่ให้วงการดาราศาสตร์แล้ว ในช่วงของการทดสอบระบบ รูบินสามารถตรวจพบดาวเคราะห์น้อยใหม่กว่า หนึ่งพันเก้าร้อย ดวง รวมถึงกลุ่มดาวเคราะห์น้อยที่หมุนเร็วผิดปกติ ซึ่งไม่เคยสังเกตได้มาก่อน และนี่คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวดาวเคราะห์น้อยที่หมุนเร็วที่สุดเท่าที่มนุษย์เคยรู้จัก ดาวเคราะห์น้อยหมุนเร็วคืออะไร การหมุนที่บอกอดีตของระบบสุริยะ แปลว่า ความเร็วและลักษณะการหมุนของดาวเคราะห์น้อย สามารถบอกข้อมูลเกี่ยวกับวิธีที่ดาวเคราะห์น้อยเหล่านั้นเกิดขึ้น และเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับมันในอดีต ดาวเคราะห์น้อยไม่ได้แค่โคจรรอบดวงอาทิตย์ แต่ยังหมุนรอบตัวเองด้วย ความเร็วในการหมุนของมันสามารถบอกเรื่องราวในอดีตได้หลายอย่าง เช่น มันเคยชนกับดาวเคราะห์น้อยอื่นหรือไม่ มันเกิดจากเศษหินก้อนใหญ่หรือชิ้นเล็ก โครงสร้างภายในของมันแข็งแรงหรือหลวม นักดาราศาสตร์จึงสามารถใช้การหมุนเป็นเบาะแสศึกษาอดีตของระบบสุริยะ เหมือนการอ่านเครื่องบันทึกประวัติศาสตร์ของดาวเคราะห์น้อย ดาวเคราะห์น้อยหมุนเร็วผิดปกติ จึงเป็นสิ่งล้ำค่า เพราะบอกว่าโครงสร้างมันแข็งแรงกว่าที่คิด และอาจเคยผ่านการชนหรือเหตุการณ์สำคัญมาแล้ว บางครั้งดาวเคราะห์น้อยหมุนเร็วมากจนเกินกว่าที่นักวิทยาศาสตร์คาดไว้ ในงานวิจัยของ RubinObservatory นักดาราศาสตร์แบ่งดาวเคราะห์น้อยเหล่านี้เป็นสองกลุ่ม กลุ่มแรก ดาวเคราะห์น้อยหมุนเร็วมาก โดยหมุนครบหนึ่งรอบประมาณ สิบสาม นาทีถึง สองจุดสอง ชั่วโมง ซึ่งนักวิทยาศาสตร์ได้เจอประมาณ สิบหก ดวง กลุ่มที่สองเป็นดาวเคราะห์น้อยหมุนเร็วที่สุด โดยหมุนครบหนึ่งรอบน้อยกว่า ห้า นาที และนักวิทยาศาสตร์ได้พบเจอประมาณ สาม ดวง ดาวเคราะห์น้อยทั้งหมดนี้มีขนาดใหญ่ และใหญ่กว่าสนามอเมริกันฟุตบอล นี่ถือว่าน่าประหลาดใจ เพราะก่อนหน้านี้นักวิทยาศาสตร์คิดว่าวัตถุขนาดใหญ่ไม่ควรหมุนเร็วขนาดนี้ มันน่าจะสลายตัวหรือแตกเป็นชิ้นๆ แต่ดาวเคราะห์น้อยพวกนี้กลับหมุนเร็วที่สุด และยังคงอยู่ครบเป็นก้อนเดียว แสดงให้เห็นว่าโครงสร้างภายในของมันแข็งแรงมากกว่าที่คิด นักดาราศาสตร์ได้พบดาวเคราะห์น้อยดวงหนึ่งที่หมุนเร็วที่สุดสำหรับวัตถุใหญ่ มีชื่อว่า สองศูนย์สองห้า เอ็ม เอ็น สี่สิบห้า โดยดาวเคราะห์ดวงนี้มีขนาด เจ็ดร้อยสิบ เมตร ซึ่งใหญ่เกือบ แปด สนามฟุตบอล และความเร็วในการหมุนครบหนึ่งรอบคือ หนึ่งจุดแปดแปด นาทีเท่านั้น ถ้าเทียบง่ายๆ คือดาวเคราะห์น้อยขนาดยักษ์นี้หมุนรอบตัวเองเร็วกว่าพัดลมในห้อง แล้วทำไมดาวเคราะห์ดวงนี้ถึงสำคัญ เพราะดาวเคราะห์น้อยขนาดใหญ่ที่หมุนเร็วมากแบบนี้ไม่น่าจะอยู่ครบเป็นก้อนเดียวได้ ตามความเชื่อเดิม การหมุนเร็วขนาดนี้หมายความว่าวัสดุภายในต้องแข็งแรงเหมือนหินก้อนเดียว นี่เองที่ทำให้เราต้องทบทวนความเข้าใจเดิมเกี่ยวกับดาวเคราะห์น้อย เพราะไม่ได้เป็นแค่กองเศษหินอย่างที่เคยคิดทั้งหมด โดยดาวเคราะห์ สองศูนย์สองห้า เอ็ม เอ็น สี่สิบห้า จึงเป็นดาวเคราะห์น้อยตัวแทนของความลับใหม่ของระบบสุริยะ นักดาราศาสตร์กำลังศึกษาเพื่อทำความเข้าใจว่าทำไมมันถึงหมุนเร็วและยังคงอยู่ครบเป็นก้อนเดียวได้ ในระบบสุริยะ ดาวเคราะห์น้อยหลายดวงโดยเฉพาะขนาดใหญ่ มักเป็นกองเศษหิน คือกองหินและเศษหินขนาดเล็กที่เกาะกันด้วยแรงโน้มถ่วง ถ้าหมุนเร็วเกินไป มันก็จะแตกออกเป็นชิ้นๆ แต่ดาวเคราะห์น้อยอย่าง สองศูนย์สองห้า เอ็ม เอ็น สี่สิบห้า กลับหมุนเร็วสุดๆ และยังคงอยู่ครบเป็นก้อนเดียว สิ่งที่นักวิทยาศาสตร์สรุปได้ก็คือ วัสดุภายในแข็งแรงมากเหมือนหินก้อนเดียว ไม่ใช่กองเศษหินเหมือนดาวเคราะห์น้อยส่วนใหญ่ การหมุนเร็วขนาดนี้ทำให้เราได้ข้อมูลสำคัญ เกี่ยวกับโครงสร้างภายในของดาวเคราะห์น้อย และนี่คือเหตุผลที่นักดาราศาสตร์ตื่นเต้น เพราะมันเปิดหน้าต่างใหม่ในการศึกษาโครงสร้าง และวิวัฒนาการของดาวเคราะห์น้อย ก่อนหน้านี้ ดาวเคราะห์น้อยที่หมุนเร็วส่วนใหญ่จะพบใกล้โลก เพราะง่ายต่อการสังเกต ซึ่งแสงของมันสว่างมากพอที่จะจับได้ อยู่ใกล้ทำให้เห็นรายละเอียดการหมุนได้ชัด แต่ครั้งนี้ RubinObservatory พบดาวเคราะห์น้อยหมุนเร็ว เกือบทั้งหมดอยู่ในแถบดาวเคราะห์น้อยหลัก คือพื้นที่ระหว่างดาวอังคารกับดาวพฤหัสบดี ซึ่งบางดวงอยู่ไกลกว่าขอบแถบหลักอีกด้วย แล้วทำไมรูบินจึงสามารถเห็นได้ไกลขนาดนี้ เพราะว่าเครื่องมือนี้มีกำลังรับแสงสูงมาก และสามารถวัดการเปลี่ยนแปลงของแสงจากดาวเคราะห์น้อยได้แม่นยำ จึงสามารถสังเกตดาวเคราะห์น้อยที่หมุนเร็วแต่แสงจางได้เป็นครั้งแรก และนี่ถือเป็นก้าวสำคัญ เพราะนักดาราศาสตร์สามารถเริ่มศึกษาดาวเคราะห์น้อยหมุนเร็วได้ในระยะไกล และโครงสร้างภายในกับความแข็งแรงของดาวเคราะห์น้อยที่อยู่ไกลกว่าเดิม รูบินเปิดหน้าต่างใหม่ให้เราเห็นดาวเคราะห์น้อยหมุนเร็วมาก และไกลจากโลกมากกว่าที่เคยทำได้